ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ช่อง ThaiMyth เคยนำเสนอเรื่องราวของนักวาดมังงะปริศนาผู้หนึ่ง ซึ่งมีคำร่ำลือว่า เธอสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้คนทั้งญี่ปุ่นต้องหันมาจับตามองด้วยความสงสัยปนความทึ่ง สวัสดีครับทุกคน แอดจากช่อง ThaiMyth ครับ หากคุณชอบเรื่องเล่าที่ผสมผสานระหว่างคำทำนาย ปรากฏการณ์ลี้ลับ และสิ่งที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายได้ไม่หมด ที่นี่แหละครับ คือพื้นที่ของคุณ เพราะที่ช่อง ThaiMyth เราเล่าเรื่องจริง ด้วยวิธีที่ทำให้คุณฟังแล้วลืมไม่ลง ช่วงที่ผ่านมาแอดเองก็เพิ่งทำวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับประเด็นร้อนที่หลายคนพูดถึง อย่างเรื่องความตึงเครียดกับเพื่อนบ้านของเรา จึงทำให้มีเวลานั่งเล่าเรื่องยาวๆ แบบนี้น้อยลง แอดก็เลยขออนุญาตปรับลดจำนวนภาพประกอบลงในบางตอน เพื่อให้มีเวลาเล่าเรื่องให้มากขึ้น ทั้งเนื้อหาแบบยาวและเรื่องสั้นที่ควรรู้ จะได้มีวิดีโอออกมาให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ และในวันนี้แอดจะพาทุกคนกลับมาเปิดแฟ้มคำทำนายของเธออีกครั้ง เพราะตอนนี้เรากำลังเดินหน้าเข้าใกล้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นวันเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่ว่าคุณจะเคยได้ยินชื่อของ Ryo Tatsuki มาก่อนหรือไม่ ก็ไม่สำคัญเลยครับ เพราะในคลิปนี้แอดจะพาไล่เรียงตั้งแต่ต้น ฉบับคำทำนายที่เธอเขียนไว้จริง ๆ พร้อมทั้งเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา และพาไปดูว่า สาม เดือนข้างหน้า นักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์กันว่าอย่างไร ขอบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าคำทำนายจากมังงะ กับความจริงของโลกที่เรายืนอยู่ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านหรือเปลี่ยนคลิปนี้ไป เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ อาจทำให้คุณมองคำทำนายครั้งนี้ในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน เพราะหนึ่งในคำทำนายที่เธอเขียนไว้ในหนังสือ ระบุว่าจะมีมหันตภัยครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้เราก็กำลังนับถอยหลังเข้าสู่วันที่ ห้า เดือน เจ็ด อย่างชัดเจนขึ้นทุกวัน คำถามที่ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ในตอนนี้ก็คือ มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ วันนี้แอดจะพาทุกคนไปรื้อดูพร้อมกัน ทั้งต้นทางของคำทำนาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา และแนวโน้มจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ว่าคำทำนายนั้นมีโอกาสจะกลายเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญเราควรเตรียมรับมือกับมันด้วยวิธีใดบ้าง Ryo Tatsuki คือใคร แล้วทำไมชื่อของเธอถึงถูกพูดถึงมากขนาดนี้ แอดจะขอเล่าย่อๆให้เข้าใจกันก่อนนะครับว่า Ryo Tatsuki คืออดีตนักวาดการ์ตูนชาวญี่ปุ่น ซึ่งเคยมีผลงานมังงะเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Future I Saw หรือในภาษาญี่ปุ่นว่าวาตาชิกะมิไต ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยสำนักพิมพ์อาสุกะชินชา ซึ่งถือเป็นสำนักพิมพ์เล็กๆ ที่เน้นผลงานแนวเฉพาะทาง ตอนที่หนังสือออกใหม่ๆ แทบไม่มีใครสนใจเลยครับ เพราะมันดูเหมือนการ์ตูนบันทึกความฝันธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่ง และ Ryo เองก็ไม่ได้เป็นนักวาดที่มีชื่อเสียงในตลาดกระแสหลักของญี่ปุ่น แต่หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ในญี่ปุ่น เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแผ่นดินไหวโทโฮคุ หนังสือเล่มนี้กลับถูกพูดถึงขึ้นมาอย่างกว้างขวาง เนื่องจากคำเตือนบนหน้าปกที่เขียนไว้ว่าจะเกิดมหันตภัยในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับเหตุการณ์จริงแบบน่าขนลุก เหตุการณ์แผ่นดินไหวโทโฮคุครั้งนั้นมีความรุนแรงขนาดแมกนิจูด เก้าจุดศูนย์ และส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิสูงหลายสิบเมตร ซัดเข้าชายฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น ทำลายเมืองทั้งเมือง และทำให้เกิดวิกฤตนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิ กลายเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นยุคใหม่ หลังเหตุการณ์นั้น ชื่อของ Ryo Tatsuki ก็เริ่มกลายเป็นกระแสในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในแวดวงนักอ่านการ์ตูน หรือคนที่สนใจเรื่องลี้ลับเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบนอินเทอร์เน็ตในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นเว็บฟอรัมชื่อดังอย่าง ทู Channel เว็บไซต์ข่าวท้องถิ่น หรือแม้แต่ในรายการโทรทัศน์บางช่อง ที่นำเรื่องราวของเธอไปพูดถึงในฐานะคนที่เคยเตือนล่วงหน้าเมื่อผู้คนกลับไปเปิดอ่านเนื้อหาในเล่ม จึงพบว่าเธอเคยบันทึกความฝันที่ดูเหมือนจะทำนายเหตุการณ์สำคัญไว้หลายเรื่อง เช่น การเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ในกรุงปารีสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด การตายของเฟรดดี้ เมอร์คิวรี นักร้องนำแห่งวงควีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และเหตุแผ่นดินไหวโกเบ Great Hanshin Earthquake ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หกพัน คนในเมืองโกเบและบริเวณใกล้เคียง สื่อญี่ปุ่นบางแห่งถึงกับขนานนามเธอว่านักวาดมังงะผู้มีฝันล่วงหน้า และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ชื่อของ Ryo Tatsuki ก็กลายเป็นตำนานไปโดยปริยาย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้อ่านที่สนใจเรื่องพยากรณ์ ความเชื่อแบบญี่ปุ่นโบราณ และปรากฏการณ์ที่ยังไม่มีคำอธิบายจากวิทยาศาสตร์สิ่งที่น่าสนใจคือ ทัตสึกิไม่เคยประกาศตัวว่าเป็นหมอดูหรือมีพลังพิเศษใดๆ เธอย้ำเสมอว่าสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือเป็นเพียงความฝันที่เธอจดจำได้ และเลือกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบการ์ตูนเท่านั้น แต่บังเอิญว่าในบรรดาความฝันหลายร้อยเรื่อง มีบางเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมา จนกลายเป็นความบังเอิญที่หลายคนไม่กล้าคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญและในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอก็ได้กลับมาตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้อีกครั้งในฉบับขยาย โดยใช้ชื่อเดิม แต่เพิ่มเนื้อหาใหม่จำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือคำทำนายที่เธอฝันไว้ในเช้ามืดของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าจะเกิดบางสิ่งขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า คำพูดของเธอที่ว่าภัยพิบัติที่แท้จริงจะเกิดในเดือนกรกฎาคมปี สองพั พันยี่สิบห้า กลายเป็นคำเตือนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในปีนี้ที่กำลังจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมจริง ๆ หลายคนเริ่มนับถอยหลัง หลายคนเริ่มกลัว และอีกหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่า หรือว่าครั้งนี้ฝันของเธอจะเป็นจริงอีกครั้ง และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะพาไปสำรวจในคลิปนี้ คำทำนาย กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีอะไรในฝันนั้นบ้าง เช้ามืดของวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตีสี่สิบแปดนาที Ryo Tatsuki ตื่นจากฝันที่เธอบอกว่าไม่สามารถลืมมันได้เลย และรีบจดรายละเอียดลงในสมุดของเธอทันที ซึ่งต่อมาเธอได้รวมไว้ในหนังสือเวอร์ชั่นขยายของ The Future I Saw แอดขอบอกก่อนเลยครับว่า ฝันนี้มันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา เพราะเธอบรรยายถึงภาพภัยพิบัติที่ใหญ่หลวงอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นที่เธอเห็นว่า รอยแยกใต้ทะเลลึกบริเวณระหว่างญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์เปิดออก ตรงนั้นก็คือรอยเลื่อนฟิลิปปินส์ Philippines Trench ซึ่งชาวไทยมิธหลายคนอาจยังไม่คุ้นชื่อ แอดเลยขอเสริมไว้นิดหนึ่ง มันคือแนวรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกกับแผ่นฟิลิปปินส์ที่มีความลึกเฉลี่ยเกือบหมื่นเมตร และเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ระดับ เจ็ดถึงแปด แมกนิจูดหลายครั้ง เช่นในปี สองพันสิบสอง ที่บริเวณเกาะซามาทำให้หลายประเทศออกประกาศเตือนภัยสึนามิทันที ในฝันของ Ryo น้ำทะเลพุ่งทะลุขึ้นฟ้าหลังรอยแยกเปิด และกลายเป็นสึนามิที่เธอบอกว่าสูงถึง สาม เท่าของปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งแอดเชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้ดีว่าสึนามิปีนั้นมันรุนแรงขนาดไหนสำหรับใครที่อาจยังเด็กหรือจำไม่ค่อยได้ แอดจะเล่าให้นิดหนึ่งนะครับ เดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง แมกนิจูด นอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ และทำให้เกิดคลื่นสึนามิสูงกว่า สี่สิบ เมตรในบางพื้นที่ จนเกิดโศกนาฏกรรมโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะที่โลกทั้งใบต้องหันมาสนใจเรื่องพลังงานนิวเคลียร์กันอีกครั้ง แต่ในฝันของ Ryo มันไม่ได้จบที่ญี่ปุ่นครับ เธอบอกว่าคลื่นยักษ์กวาดผ่านภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ ไปจนถึงบางส่วนของจีน พร้อมกับประโยคที่ฟังแล้วขนลุกว่า ภูมิภาคนี้ดูเหมือนเชื่อมถึงกันหมด แอดอ่านตรงนี้แล้วรู้สึกเลยว่ามันอาจไม่ได้หมายถึงแค่ภูมิศาสตร์นะครับ แต่อาจหมายถึงชะตากรรมที่เชื่อมโยงกันของหลายประเทศ ในภูมิภาคที่ยุคนี้เราผูกกันทั้งเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และบางทีก็ภัยธรรมชาติด้วย และประโยคที่แอดว่าแรงที่สุดก็คือคำว่า ญี่ปุ่นหายไปจากแผนที่ แอดอยากเน้นเลยว่าเราไม่ควรตีความตามตัวอักษร เพราะในวัฒนธรรมญี่ปุ่นคำนี้อาจหมายถึงการล่มสลายทางสังคมหรือจิตวิญญาณ คล้ายๆกับช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นต้องเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเองเกือบทั้งหมด เพื่อให้ฟื้นกลับมาใหม่ ในตอนจบของฝัน Ryo เห็นมังกรว่ายตรงไปยังจุดแตกกลางทะเล สำหรับคนญี่ปุ่น มังกรไม่ใช่สัตว์ในตำนานแบบแฟนตาซีทั่วไป แต่มักสื่อถึงเทพแห่งน้ำ โดยเฉพาะเทพเจ้าริวจิน ซึ่งตามตำนานคือผู้ควบคุมท้องทะเลลึก เป็นสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติ และโชคชะตา มังกรในฝันนี้จึงเหมือนเป็นตัวแทนของบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ และอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างด้วยซ้ำ สุดท้ายนี้หลายคนเชื่อว่า ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า คือวันเกิดเหตุ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือวันเกิดของความฝัน ไม่ใช่วันเกิดเหตุจริง ๆ เพราะ Ryo เองก็ไม่เคยระบุวันที่ที่ชัดเจน เธอเพียงพูดถึงแค่กรกฎาคมกับปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น แอดไม่อยากให้ชาวไทยมิตรตื่นตระหนกนะครับ แต่อยากชวนให้คิดว่า ถ้าสิ่งที่เธอฝันจะเกิดขึ้นจริง เรารู้จักภัยแบบนี้ดีแค่ไหน เราเตรียมตัวไว้พอหรือยัง และคำทำนายนี้มันจะเป็นแค่ฝันล่วงหน้าของคนหนึ่ง หรือจะกลายเป็นฝันร้ายของเราทั้งภูมิภาคกันแน่ สาม เดือนที่ผ่านมามีอะไรเข้าเค้าบ้าง ตลอดช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แอดขอชวนชาวไทยมิธมาย้อนดูกันครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ที่ดูเหมือนจะสอดคล้อง หรืออย่างน้อยก็เข้าเค้ากับสิ่งที่ Ryo Tatsuki เคยฝันไว้บ้างหรือเปล่า เริ่มจากข่าวใหญ่ใกล้บ้านก่อนเลยครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ประเทศเมียนมาเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด เจ็ดจุดเก้า แมกนิจูด ศูนย์กลางอยู่ลึกใต้ดินไม่มาก ทำให้แรงสั่นสะเทือนกระจายเป็นวงกว้าง และมีรายงานผู้เสียชีวิตเกิน ห้าพัน ราย หลายพื้นที่ได้รับความเสียหายหนัก แอดต้องบอกก่อนว่าเมียนมาไม่ได้อยู่ในจุดรอยเลื่อนเดียวกับที่ Ryo กล่าวถึงโดยตรงนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในแนววงรอบภูมิภาคที่เชื่อมโยงการผ่านระบบแผ่นเปลือกโลก โดยเฉพาะแนวรอยเลื่อนซากัง Fault ที่ลากยาวกว่า พันสองร้อย กิโลเมตร พาดผ่านใจกลางประเทศ จุดนี้เคยมีแผ่นดินไหวใหญ่มาแล้วหลายครั้ง และยังมีศักยภาพส่งแรงกระเพื่อมไปสู่แถบฟิลิปปินส์หรือญี่ปุ่นได้ในทางธรณีวิทยา สำหรับใครที่ไม่คุ้นกับรอยเลื่อนนี้ ซากัง Fault คือรอยเลื่อนตามแนวเหนือใต้ที่สำคัญที่สุดของเมียนมา เชื่อมโยงกับรอยเลื่อนขนาดใหญ่ในภูมิภาค เช่น ฟิลิปปินส์ Trench ที่เป็นจุดดิ่งลึกใกล้ฟิลิปปินส์ และนันคาย Trough ที่อยู่ทางใต้ของญี่ปุ่น ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมีบทบาทสำคัญต่อการปลดปล่อยพลังงานใต้เปลือกโลกในภูมิภาคแปซิฟิก ที่คนในแวดวงธรณีวิทยาเรียกว่า Ring of Fire หรือวงแหวนแห่งไฟครับ จากนั้นมาดูที่ญี่ปุ่นเองครับ ช่วง สาม เดือนที่ผ่านมามีแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงปานกลางหลายครั้ง ขนาดประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสอง แมกนิจูด แม้จะยังไม่เกินเกณฑ์ปกติ แต่ก็เกิดถี่ขึ้น โดยเฉพาะในเขตใกล้แนวรอยเลื่อนสำคัญ เช่น บริเวณชายฝั่งโทโฮคุ ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกับที่เคยเกิดแผ่นดินไหวสึนามิใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และบริเวณหมู่เกาะโอกินาวาที่อยู่ใกล้รอยแยกริวกิวใต้ทะเล ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเขตเสี่ยงภัยพิบัติระดับสูง และยังเป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐหลายแห่ง ทำให้การเตรียมพร้อมในพื้นที่นี้เข้มงวดกว่าภูมิภาคอื่นเสมอ ที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือ มีการพบเห็นปลาโอพีหรือที่บางคนในญี่ปุ่นเรียกว่าปลามังกรลึก ขึ้นมาเกยตื้นตามชายฝั่งหลายจุด โดยเฉพาะแถบฮอนชูและชิโกกุ แอดขอเล่าเพื่อใครยังไม่คุ้นนะครับ ปลาโอพีเป็นปลาน้ำลึกชนิดหนึ่งในตระกูลแลมพริดา มีลำตัวกลมแบนสีเงินแดง และมักอาศัยอยู่ในระดับความลึกหลายร้อยเมตร การที่มันขึ้นมาใกล้ผิวน้ำหรือมาเกยฝั่งแบบนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่ผิดธรรมชาติมาก คนญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งเชื่อว่ามันเป็นลางร้าย ซึ่งมักเกิดขึ้นก่อนภัยธรรมชาติร้ายแรง เช่น แผ่นดินไหวหรือสึนามิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันโผล่ในจำนวนมากหรือติดต่อกันหลายวัน อีกเรื่องที่สะเทือนจิตวิทยาคนหมู่มากชัดเจน คือการยกเลิกเที่ยวบินจากฮ่องกงไปญี่ปุ่นจำนวนมากในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลายสายการบินมีผู้โดยสารขอเลื่อนหรือยกเลิกเที่ยวบินแบบกระทันหัน บางครอบครัวถึงขั้นเปลี่ยนปลายทางไปประเทศอื่น แอดสังเกตว่าสิ่งนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องจองตั๋วธรรมดา แต่มันสะท้อนว่ามีความกลัวอยู่ในใจผู้คนจริง ๆ โดยเฉพาะชาวฮ่องกง ไต้หวัน หรือแม้แต่จีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งตามข่าวแล้วบางกลุ่มให้ความสนใจกับคำทำนายของ Ryo มากเป็นพิเศษ จนทำให้เว็บบอร์ด สื่อออนไลน์ หรือฟอรัมสายมูเตลูในเอเชียใต้ เริ่มพูดถึงเรื่องนี้กันแพร่หลาย ที่น่าสนใจคือกระแสความเชื่อนี้ไม่ได้หยุดแค่ในออนไลน์ แต่เริ่มลามไปถึงออฟไลน์ เช่น สำนักงานบางแห่งมีการพูดกันเรื่องเตรียมกระเป๋าฉุกเฉิน หรือแม้แต่พนักงานสายการบินบางแห่ง ก็เริ่มให้ข้อมูลเสริมเกี่ยวกับการยกเลิกเดินทางด้วยเหตุไม่ปกติ ทั้งหมดนี้แอดต้องบอกไว้ตรงๆครับว่า นักธรณีวิทยายังไม่ถือว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนตามหลักวิทยาศาสตร์ เพราะยังไม่มีรูปแบบที่เข้าข่าย trigger ของภัยพิบัติขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ ๆ ก็คือกระแสความกลัวได้เริ่มต้นขึ้นจริงในหลายพื้นที่ของเอเชีย และบางเมืองก็เริ่มมีการจัดแผนซ้อมอพยพภัยพิบัติไว้ล่วงหน้าแล้ว เช่น เมืองคาโกชิมะ โอซาก้า และโอกินาวาที่เคยเผชิญภัยมาแล้วหลายครั้ง แอดมองว่าเรื่องนี้สะท้อนอย่างหนึ่งครับว่า ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อคำทำนาย แต่คนจำนวนมากก็เริ่มตั้งรับกับความไม่แน่นอนของโลกใบนี้กันมากขึ้นแล้ว ถ้าชาว ThaiMyth คนไหนเคยดูคลิปก่อนหน้าของช่องเรา ก็คงจำได้ว่าแอดเคยพูดถึงคำทำนายใหญ่ของคุณทัตสึกิ Ryo ไว้ ว่าในช่วงกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ อาจมีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติใหญ่ระดับเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้แอดขอพาทุกคนมาดูกันว่า แล้วใน สาม เดือนข้างหน้านี้ มีอะไรที่เราควรจับตาบ้าบา จากข้อมูลฝั่งนักวิทยาศาสตร์ในญี่ปุ่น เขาพูดชัดเลยว่า รอยเลื่อนนันคายทรอฟที่อยู่ใต้ทะเลทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เป็นจุดเสี่ยงสำคัญที่อาจเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ได้จริงในช่วง สามสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งแอดขอเสริมให้รู้จักกันสักนิดนะครับว่า รอยเลื่อนนี้มันลากยาวใต้ทะเลจากภูมิภาคโทไกไปจนถึงคิวชู เป็นแนวชนกันของแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกกับฟิลิปปินส์ซีเพลตถ้าเกิดขึ้นจริง ความเสียหายนี่ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะครับ แต่จะลามมาทั้งภูมิภาคเลย เช่น ฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่ตอนบนของอินโดนีเซีย แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ย้ำไว้เหมือนกันว่า ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าจะเกิดเหตุในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ไม่มีสัญญาณผิดปกติจากระบบตรวจจับคลื่นไหวสะเทือน ไม่มีภูเขาไฟใต้ทะเลที่แสดงการตื่นตัวและทางนาซาเองก็ยืนยันชัดเจนว่าปีนี้ไม่มีวัตถุอวกาศที่จะพุ่งเข้าชนโลกแน่นอน แอดเห็นว่านี่เป็นประเด็นสำคัญมาก เพราะทันทีที่มีคำทำนายออกมา คนก็มักจะตกใจล่วงหน้า แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยังไม่รองรับคำทำนายนั้นในเชิงหลักฐานอย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ ในอีกด้านหนึ่ง นอกจากเรื่องแผ่นดินไหวแล้ว หลายคนก็สงสัยกันว่า แล้วไต้ฝุ่นล่ะ ปีนี้จะน่ากังวลไหมแอดเลยลองไปดูรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น หรือ เจ เอ็ม เอ Japan Meteorological Agency ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบการพยากรณ์อากาศและภัยธรรมชาติของญี่ปุ่นโดยตรง เขาระบุว่าฤดูไต้ฝุ่นปีนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ฤดูกาลปกติ หมายถึงมีโอกาสเกิดพายุใหญ่ได้บ้างตามธรรมชาติของภูมิภาคนี้ แต่ยังไม่มีสัญญาณเตือนภัยชัดเจน เช่น เส้นทางพายุที่ผิดปกติ หรือการก่อตัวเร็วผิดเวลาเพราะฉะนั้น ณ ตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นต้องอพยพหรือเตรียมแผนพิเศษแบบฉุกเฉินแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม การเตรียมตัวพื้นฐาน เช่น ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน แผนหนีภัยในบ้าน น้ำดื่มสะอาด และความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวหรือสึนามิ แอดว่ายังเป็นสิ่งที่ควรมีติดบ้านไว้เสมอ โดยเฉพาะใครที่เดินทางไปญี่ปุ่นช่วงนี้ สิ่งที่แอดรู้สึกว่าห้ามมองข้ามเลยคือ ความรู้สึกของคนในพื้นที่แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะยังไม่ฟันธง แต่คนญี่ปุ่นหลายพื้นที่เริ่มขยับตัวเตรียมพร้อมแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัวที่อยู่ติดชายฝั่ง หรือเมืองที่เคยเจอสึนามิเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด อย่างเมืองเซนได หรือโทโฮคุ คนเหล่านี้เขาไม่รอให้สัญญาณแจ้งเตือนมาหรอกครับ แค่รู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป เขาก็เริ่มตุนของไว้ หรือซ้อมแผนอพยพกันแล้วแอดว่าจุดนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่พวกเราชาวไทยมิตรควรเก็บไว้คิด เพราะมันสะท้อนถึงวัฒนธรรมความรอบคอบ การเคารพธรรมชาติ และการไม่ประมาทกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สุดท้ายนี้แอดขอฝากให้ชาวไทยมิตรทุกคนติดตามกันต่ออีกนิด เพราะในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่ามีใครตีความฝันของคุณทัตสึกิ Ryo ไว้อย่างไรบ้าง บางคนถึงกับเชื่อว่าสิ่งที่เธอเห็นอาจไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติเท่านั้น แต่อาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านบางอย่างในระดับลึกที่กระทบจิตใจผู้คนทั้งเอเชียเลยก็เป็นได้ Ryo Tatsuki เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นว่า ดีใจที่มีคนสนใจเรื่องคำทำนาย แต่ไม่อยากให้ใครต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัว เธอย้ำเสมอว่าเป้าหมายของการเปิดเผยความฝันเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่อปลุกความตระหนก แต่เพื่อให้ผู้คนมีสติและเตรียมตัวในแบบที่เราทำได้ แอดชอบการเปรียบเทียบที่เธอเคยพูดไว้มากเลยครับ เธอบอกว่าการรู้อนาคตที่อาจเกิดขึ้น มันก็เหมือนกับการรู้ว่าฝนจะตก ถ้าเรารู้เราก็แค่เตรียมร่มไว้ในกระเป๋า ไม่ใช่เอาแต่กลัวฝนจนไม่กล้าออกจากบ้าน หลังจากอธิบายทั้งหมด เธอก็ทิ้งท้ายไว้สั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ก็ไม่มีใครรู้แน่ว่าฝันพวกนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ถ้าไม่เกิดก็ถือว่าเป็นเรื่องดี อย่างไรก็ตาม แอดขอเสริมให้ชาวไทยมิตรได้เข้าใจตรงกันว่าคำพูดเหล่านี้แม้จะถูกอ้างถึงในหลายเว็บไซต์ และบล็อกต่างประเทศ รวมถึงโพสต์ของแฟนๆชาวญี่ปุ่น แต่ต้นฉบับของบทสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ ยังไม่ได้รับการเปิดเผยจากสื่อกระแสหลัก เช่น เอ็น เอช เค อาซาฮิ หรือโยมิยูริ จึงอาจเป็นไปได้ว่า เนื้อหาที่ปรากฏนี้เกิดจากการถอดความโดยแฟนคลับ หรือแปลผ่านหลายทอด แอดจึงอยากให้เราใช้ใจที่เปิดกว้าง พอๆกับการใช้เหตุผล คืออย่าเพิ่งเชื่อจนหลง แต่อย่าปฏิเสธจนปิดโอกาสเรียนรู้ด้วย เพราะในความเห็นของแอด ประโยคสุดท้ายของ Ryo นั่นแหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันไม่ใช่การรอดูว่าอะไรจะพังพินาศ แต่มันคือคำถามว่า เราจะเตรียมตัวกันยังไง ถ้าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้แค่ในพริบตา แล้วคุณล่ะ ชาวไทยมิตร เชื่อในฝันของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยเขียนเหตุการณ์ไว้แม่นราวตาเห็น หรือจะเชื่อในเสียงของวิทยาศาสตร์ ที่เตือนเสมอว่าไม่มีใครบอกวันแผ่นดินไหวได้แน่นอน แอดอยากชวนทุกคนคิดแบบนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกเชื่อฝ่ายไหน สิ่งหนึ่งที่เราทำได้แน่ตอนนี้ คือเตรียมตัวไว้ก่อน จะเป็นการเตรียมใจ เตรียมสติ หรือเตรียมแผนสำหรับเหตุไม่คาดฝันก็ได้ เพราะบางครั้งการเตรียมตัวให้พร้อมอาจเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ สุดท้ายนี้แอดขอให้ชาวไทยมิตรทุกคนปลอดภัยครับ ดูแลตัวเองดีๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องไทยมิธไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ทั้งแปลก ทั้งลึก และทั้งจริงอีกมากมาย ที่เราจะพาไปรู้จักด้วยกัน ลาแล้วครับ สวัสดีครับ